หวัดดีครับ วันนี้นะครับผมจะคืนผลประโยชน์นะครับ แล้วก็ความรู้ที่ดีที่สุดที่เป็นประโยชน์ต่อคนดูให้คืนทุกคนเลยครับ และใครนะครับที่ไม่ชอบคลิปยาวนะครับ ปิดไปเลยครับ แล้วไปรอดูคลิปสั้นเอาครับทุกท่านไปเข้าเรื่องกันดีกว่า ประเด็นนะครับ ข้อคิดวันนี้นะครับที่จะให้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องการสื่อสารแล้วก็การพูด แล้วก็เป็นบทเรียนนะครับ ก็คือความผิดพลาดของคนทรยศครับ ไปดูนะครับ เตียวสงนะครับ จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยครับ เป็นคนที่ว่าหน้าตาอัปลักษณ์ครับ หน้าตาขี้เหร่ครับ เป็นคนที่ว่าไม่มีใครรู้จักอะคือไม่มีใครอยากคบหาด้วยนะครับ คือนิสัยเตียวสงประมาณนั้นแหละครับ
คนที่มาเป็นใคร เชื้อพระวงศ์ต้าฮั่น เล่า
เตียวสงนะครับมันหน้าตาเนี่ยครับประมาณอารมณ์เหมือนว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกเลยครับเป็นคนที่เจ้าเล่ห์อะไรประมาณนั้นแหละครับทุกท่านแล้วก็คนนะครับก็เลยไม่ค่อยอยากคบหาเท่าไหร่นะครับวันหนึ่งครับเตียวสงเนี่ยครับเห็นแล้วครับว่าไอ้เล่าเจี้ยนนะครับเป็นนายที่ห่วยแตกนะครับเขาเนี่ยครับก็เลยเล็งโจโฉไว้ครับว่าเห็นว่าโจโฉนะครับสามารถครองแผ่นดินได้สำเร็จครับแล้วสามารถทำงานใหญ่ได้นะครับเขาเนี่ยครับจึงเดินทางนะครับไปพบโจโฉถึงที่ก๊กโจโฉเลยนะครับและพอไปถึงนะครับเตียวสงนะครับไม่ได้รับการต้อนรับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีนะครับพูดง่ายๆนะครับว่าโจโฉนะครับด่าเหมือนหมูเหมือนหมาเลยครับแล้วก็ไล่กลับไปนะครับไม่เชิงไล่หรอกครับเพราะว่าการไล่ทูตนะครับในสมัยจีนโบราณเนี่ยครับเขาไม่นิยมทำนะครับทุกท่านส่วนใหญ่นะครับจะบีบนะครับให้ทูตนะครับมันยอมกลับไปเองครับนี่คือวิธีการนะครับทุกท่านแล้วทำไมโจโฉถึงทำอย่างนั้นครับไปดูครับ มันมีสองประเด็นครับประเด็นแรกเนี่ยครับเป็นเรื่องด้านนโยบายครับเพราะว่านโยบายตงเถียนนะครับที่โจโฉร่างออกมาแล้วเนี่ยครับก็คือการบริหารภายในบริหารบ้านเมืองนะครับให้มันประชาชนนะครับมีอยู่มีกินนะครับแล้วก็ประชาชนนะครับมีปากท้องที่ดีนะครับแล้วก็ไปบุกตอนหลังครับไปบุกทำสงครามนะครับโจมตีบ้านเพื่อนทีหลังครับนี่คือนโยบายตงเถียนนะครับฉะนั้นนะครับต่อให้ได้แผนที่มานะครับโจโฉนะครับก็ไม่มีทางนะครับจะทำสิ่งที่มันขัดแย้งกับนโยบายตัวเองนะครับยกเว้นว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับอย่างที่สองนะครับโจโฉนะครับไม่รู้วัตถุประสงค์นะครับที่เตียวสงนะครับมาพบตัวเองนั่นแหละครับทุกท่านสิ่งสำคัญนะครับก็คือการที่เราไม่รู้อะไรเลยครับโจโฉนะครับไม่รู้ว่าเตียวสงเนี่ยมาพบทำไมนะครับแล้วเขาเนี่ยต้องการอะไรนะครับโจโฉนะครับก็เลยหาวิธีนะครับบ่ายเบี่ยงบ้างนะไม่ยอมให้พบบ้างนะพอไปถึงก็ด่าใส่บ้างครับจนเตียวสงนะครับหมดความอดทนแล้วครับแล้วเขาเนี่ยครับจึงเดินทางนะครับจะกลับไปถึงเจฉวนนะครับแต่ระหว่างทางนะครับเล่าปีนะครับกับบางทองเนี่ยครับเล่าปีเนี่ยก็คือสั่งบางทองเนี่ยให้มาต้อนรับเตียวสงนะครับแล้วบางทองนะครับก็ไปเชิญเตียวสงมาครับให้ไปพบนายตัวเองนะครับก็คือเล่าปีที่เมืองตัวเองนั่นแหละครับทุกท่านแต่พอไปถึงนะครับยังไม่ทันได้เข้าเมืองนะครับฝ่ายเล่าปีนะครับก็จัดพิธีนะครับต้อนรับยิ่งใหญ่อลังการเลยครับอารมณ์ feel แบบไหนเหรอครับก็คือ feel ประมาณว่าท่านเนี่ยเป็นนายกอะอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับทุกท่านเตียวสงนะครับชีวิตของเขาเนี่ยครับไม่เคยได้รับการต้อนรับแล้วก็การดูแลเอาใจใส่ที่ดีขนาดนี้นะครับตัวลอยสิครับพอตัวลอยแล้วจะโอ้โหท่านเล่าปีท่านสุดยอดมากเลยท่านสุดยอดจริงๆเลยแล้วเตียวสงนะครับมีสิ่งหนึ่งครับที่สำคัญมากเลยครับรู้ไหมคืออะไรครับก็คือแผนที่นั่นแหละครับทุกท่าน ในสมัยก่อนนะครับการจะวาดแผนที่ได้นะครับก็คือต้องวาดด้วยมือครับอีกทั้งเนี่ยครับต้องเป็นบุคคลสำคัญครับก็คือเป็นคนที่มีความรู้ครับในการร่างแผนที่เก็บข้อมูลครับมันใช้เวลาหลายปีนะครับเตียวสงเนี่ยครับใช้เวลามากกว่าหกปีครับกว่าจะร่างแผนที่ตัวนี้ได้สำเร็จครับฉะนั้นครับในยุคปัจจุบันนะครับเราไปเทียบกับยุคสมัยก่อนไม่ได้ครับเพราะในยุคปัจจุบันนะครับเรา search Google Map ก็เจอแล้วใช่ไหมครับมันเป็นแผนที่ที่ยิงมาจากดาวเทียมครับแล้วก็ยิงตรงมามันแม่นยำสูงใช่ไหมล่ะ แต่สมัยก่อนนะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็คือการที่เราไม่มีแผนที่นั่นแหละครับทุกท่านเปรียบเหมือนว่าทุกท่านเนี่ยครับไม่มีเข็มทิศครับคอยนำทางนะครับว่าเราเนี่ยควรจะไปทางไหนครับก็เหมือนกันครับแผนที่ก็เหมือนนั่นแหละครับเข็มทิศเลยครับทุกท่านเพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าฝ่ายศัตรูนะครับว่าเมืองเจฉวนนะครับเมืองไหนเป็นเมืองสำคัญนะครับทหารเนี่ยอยู่บริเวณตรงไหนนะครับและจุดไหนเป็นจุดอ่อนในเมืองเจฉวนนะครับนี่ก็คือข้อมูลที่สำคัญมากเลยครับทุกท่านเตียวสงนะครับเปรียบเหมือนว่าไก่ได้พลอยเลยครับ แล้วถามว่าเล่าปี่นะครับรู้ไหมครับรู้ครับโอ้โหระดับบางทองนะจะไม่รู้ได้ไงเรื่องแค่นี้ครับโอ้โหเขาก็เลยจัดฉากเลยครับโอ้ต้อนรับเอิกกระเลิกเลยครับโอ้ยแม้แต่ว่าขนาดเมียของเล่าปี่นะครับจะคลอดลูกนะครับจะป่วยจะตายแล้วนะครับเล่าปี่สนใจไหมไม่อะไม่สนนะเตียวสงสำคัญกว่าพอเป็นอย่างนั้นครับโอ้เตียวสงก็ยิ่งลอยสิครับลอยละลิ้วเลยครับโอ้โหท่านเล่าปี่สั้นสุดยอดมากเลยเอาไปเลยแผนที่ข้ามอบให้ท่านแล้วหลังจากนั้นคิดว่าเตียวสงนะครับมอบสิ่งสำคัญที่สุดให้เล่าปี่ชีวิตเขาจะมีความสุขไหมครับและชีวิตเขาเนี่ยครับจะมีหน้าที่การงานที่ดีไหมครับเดี๋ยวผมมาเฉลยนะครับสิ่งที่เราได้บทเรียนจากเคสนี้ครับระหว่างเล่าปี่กับโจโฉรู้ไหมคืออะไรครับก็คือการพูดนั่นแหละครับทุกท่านฝ่ายโจโฉนะครับด่านะครับเหมือนหมูมันหมาเลยนะครับผมถามว่าเพื่อนๆนะครับโดนคนอื่นด่าเนี่ยครับเพื่อนๆจะนั่งอยู่ที่เดิมไหมครับให้เขาด่าเนี่ยครับคำตอบก็คือไม่ใช่ไหมล่ะครับก็เปลี่ยนที่นะครับไม่ครบแล้วครับไอ้คนแบบนี้ครับนั่นก็คือมนุษย์ครับทุกท่านอีกฝ่ายนะครับก็คือเล่าปี่ครับโอ้ยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีครับทำให้เตียวสงนะครับเหมือนเป็นคนที่ถูกรักครับเป็นคนที่บุคคลสำคัญของโลกครับส่วนฝ่ายเล่าปี่นะครับโอ้โหทำให้เตียวสงนะครับเป็นคนที่ถูกรักนะครับเป็นคนบุคคลสำคัญของโลกนี่ครับโอ้ยนี่คือสิ่งที่เล่าปี่มอบให้นะครับเล่าปี่นะครับก็คือพูดจาเนี่ยครับด้วยดีนะครับแล้วก็ยกยอนะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยครับเป็นบุคคลสำคัญนะครับดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับผมถามนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนอยากโดนความรู้สึกแบบนี้ไหมล่ะครับใครบ้างครับที่ไม่อยากเป็นบุคคลสำคัญครับใครบ้างครับที่ไม่อยากให้คนเนี่ยเอาใจใส่ครับไม่มีหรอกครับมันส่วนใหญ่ก็เป็นธรรมชาติของคนนั่นแหละครับทุกท่าน เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับส่วนใหญ่นะครับจะมีคนคบหาได้เยอะเห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างนะครับระหว่างโจโฉกับเล่าปี่นะครับโอ้ยท่านโจโฉเนี่ยท่านเนี่ยพลาดจริงๆเลยนะแต่ผมคิดว่ายังไงโจโฉได้แผนที่มาเนี่ยครับเขาก็ไม่มีทางนะครับขัดนโยบายตัวเองนะครับก็คือมันจำเป็นนะครับต้องฟื้นฟูบ้านเมืองก่อนนะครับยังไงก็บุกไม่ได้อยู่ดีครับ แล้วย้อนกลับมาคำถามเมื่อกี้นะครับว่าเตียวสงนะครับตอนจบแล้วเนี่ยครับชีวิตเขาได้ดีไหมครับ ไม่ครับโดนเก็บสิครับคนจีนนะครับเขาถือเรื่องอะไรรู้ไหมครับเรื่องการหักหลังครับแล้วก็การทรยศครับโดยเฉพาะคนที่ยังมีนายตัวเองยังอยู่นะครับแล้วไปหักหลังนายตัวเองจนถึงแก่ความตายนะครับส่วนใหญ่นะครับฝ่ายที่ชนะไปได้นะครับเขาจะไม่เก็บคนแบบนี้ไว้นะครับทุกท่านเล่าปี่ก็เป็นเหมือนกันนะครับและจากเคสนี้ครับผมไม่มั่นใจนะครับว่าเล่าปี่นะครับมีส่วนรู้เห็นไหมครับในการฆ่ากำจัดนะครับเตียวสงทิ้งนะครับหรือว่าจะเป็นบังทองหรือว่าจะเป็นขงเบ้งตรงนี้ผมบอกไม่ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่มั่นใจได้อย่างนะครับแม้ว่าลูกน้องนะครับจะเป็นคนที่กระทำการเองนะครับคิดเองลงมือเองไหมครับแต่ว่านายตัวเองนะครับก็คือต้องรับผิดด้วยนั่นแหละครับทุกท่านในสิ่งที่ลูกน้องตัวเองทำนะครับมันเป็นเหมือนบริษัทนั่นแหละครับทุกท่านในเมื่อลูกน้องฉันเนี่ยไปทำผิดเนี่ยฉันก็ต้องรับผิดแทนลูกน้องครับมันเป็นเรื่องจริยธรรมของโลกนี้ครับ ส่วนใหญ่นะครับที่ผมไปเห็นประเทศจีนมาเนี่ยครับถ้าไม่โดนแบบว่าโดนฆ่าทิ้งนะครับไอ้คนทรยศนะครับไม่โดนฆ่าทิ้งก็ต้องโดนแบบว่าคือให้อยู่บ้านเฉยๆนั่นแหละครับไม่ให้มีส่วนร่วมอะไรนะครับก็คือว่ากีดกันนั่นแหละครับทุกท่านส่วนใหญ่ผมจะเห็นสองเคสนี้บ่อยนะครับแต่ที่เราเห็นนะครับจะมีโจโฉนะครับที่มันแปลกพิสดารอยู่ครับเหมือนพี่แกนะครับโอเพ่นมากเลยครับต้อนรับทุกคนครับไม่ว่าคนเนี่ยครับนิสัยเนี่ยจะเหี้ยกันยังไงก็ตามครับจะมีนิสัยห่วยแตกยังไงก็ตามครับมามาอยู่บ้านข้าเถอะนั่นก็คือโจโฉครับแต่ว่าเขาก็บริหารจัดการเก่งนะครับเพราะว่าเพื่อนๆคิดดูนะครับว่าโอ้คนที่มาทำงานให้เราอะนิสัยแม่งไอ้เหี้ยแม่งสุนัขจิ้งจอกทั้งนั้นอะหมาทั้งนั้นอะแต่ละตัวเนี่ยไม่รู้มันจะแว้งกัดเราตอนไหนอะดูแลยากนะครับโจโฉเนี่ยถือว่าบริหารคนเก่งมากเลยนะครับแต่ตรงข้ามนะครับฝ่ายเล่าปี่นะครับเขาเนี่ยครับมีแต่คนภักดีแล้วก็ซื่อสัตย์นะครับแล้วผมมองว่ามันก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเออมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะสองก๊กเนี่ยนะครับแล้วเราเนี่ยครับไปดูอีกเคสกันดีกว่านะครับอีกเคสนึงครับเป็นกรณีตอนในตอนสมัยของพันธมิตรซุนเล่าเนี่ยครับทุกท่านเพื่อนๆคิดว่าถ้าไม่ใช่ขงเบ้งเป็นคนเจรจาเนี่ยครับเพื่อนๆคิดว่าเป็นคนอื่นนะครับมีโอกาสสำเร็จไหมครับคำตอบคือแทบไม่มีเลยครับและขงเบ้งครับใช้วิธีการไหนครับถึงสามารถเจรจาหว่านล้อมได้สำเร็จครับวัตถุประสงค์นะครับของขงเบ้งนะครับเขาต้องการสามอย่างครับอย่างแรกครับก็คือต้องการให้เกิดพันธมิตรซุนเล่าขึ้นให้ได้ครับอย่างที่สองครับก็คือการยุยงนะครับปลุกปั่นนะครับแล้วก็คือไปยั่วโมโหเขานะครับให้มันเกิดศักดิ์ศรีขึ้นครับเพื่อจะตกปากรับคำตามผลประโยชน์ตัวเองนั่นแหละครับทุกท่านอย่างที่สามนะครับไม่ว่าฝ่ายไหนจะชนะเนี่ยครับฝ่ายที่แพ้ไปเนี่ยครับมันก็เหมือนหมานะครับมีหมาสามตัวนะครับแล้วก็มีหมาสองตัวนะครับมันกัดกันครับแล้วก็มีมีหมาฝ่ายหนึ่งครับจะแพ้นะครับซึ่งก็คือโจโฉใช่ไหมครับแล้วก็ไอ้ฝ่ายเล่าปี่นะครับก็ไปยึดเมืองนะครับเกงจิ๋วมาเป็นของตัวเองแบบดื้อๆเลยนะครับทุกท่านเนี่ยคือแผนการนะครับของฝ่ายเล่าปี่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับตอนที่ขงเบ้งคิดมากเลยนะครับก็คือว่าถ้าฝ่ายโจโฉชนะเนี่ยครับโจโฉเนี่ยก็หมายความว่าเท่ากับครองแผ่นดินเลยครับทุกท่านเพราะว่ามันไม่มีใครแล้วอะเล่าปี่ก็ไม่มีทางตั้งตัวได้เด็ดขาดครับเพราะไม่เกิดสามขั้วอำนาจเกิดขึ้นในแผ่นดินสามก๊กครับเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ แล้วถามว่าขงเบ้งครับใช้วิธีหว่านล้อมแบบไหนครับก็คือไปยั่วเขานั่นแหละครับไปแบบว่าคือถ้าเราบอกว่าเราเนี่ยอ่อนแอนะฉันเนี่ยสู้ใครไม่ได้เลยนะโอ้ยฉันเนี่ยอ่อนแอนะโอ้ยใครพูดอย่างนี้แล้วใครจะช่วยเราล่ะครับสิ่งที่น่ากลัวนะครับไม่ใช่ศัตรูครับแต่คือพวกเดียวกันครับย้อนกลับไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าฝ่ายอาสาเนี่ยครับก็คือเยอรมนีครับได้อิตาลีนะครับเป็นพรรคพวกนะครับแล้วอิตาลีเนี่ยครับเป็นคนที่ช่วยเหลือเยอรมันหรือว่าเป็นตัวถ่วงครับ คำตอบก็คือตัวถ่วงครับนี่ก็คือสิ่งที่เล่าปี่นะครับฝ่ายเล่าปี่นะครับและขงเบ้งนะครับจะให้เกิดภาพลักษณ์แบบนี้ขึ้นไม่ได้เด็ดขาดนะครับก็ต้องแสดงนะครับไปยั่วโทสะนะครับของจิวยี่นั่นแหละครับทุกท่านจิวยี่เนี่ยครับมันมีเชื้อไฟอยู่แล้วครับเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีนะครับเพียงเราเนี่ยครับเติมน้ำมันนะครับไปในกองไฟนั้นนิดหน่อยนะครับแล้วไฟกองนั้นครับมันจะโหมกระหน่ำเลยครับลุกโชนเลยครับนี่คือสิ่งที่ขงเบ้งใช้ครับและขงเบ้งนะครับก็ไปพูดว่า เฮ้ย ท่านจิวยี่ถ้าท่านยอมแพ้เนี่ยท่านแพ้เนี่ยเมียท่านเนี่ยเสร็จโจโฉแน่เลยครับพอพูดไปอย่างนี้ครับจิวยี่นะครับไม่ยอมไม่ได้ครับแม่เมียข้าเนี่ยโอ๊ยมันเหมือนโดนหยามหน้าครับเสียศักดิ์ศรีก็นึกภาพง่ายๆนะครับว่าเมียเราเนี่ยครับไปโดนใครที่ไหนไม่รู้ครับข่มขืนนะครับก็ต้องโกรธใช่ไหมครับเคสนี้ก็เหมือนกันครับพอโดนพูดอย่างนี้ก็ต้องกลัวสิครับเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีเหมือนโดนหยามครับก็ต้องสู้ครับสู้แบบหัวจนฝาเลยครับนี่คือศักดิ์ศรีนะครับของฝ่ายนะครับซุนกวนครับทุกท่านสุดท้ายนะครับสามก๊กนะครับจึงได้บังเกิดขึ้นนะครับบทสรุปนะครับของสองเคสนะครับเราได้อะไรบ้างครับก็คือหนึ่งครับการพูดครับเราต้องพูดกับคนแบบไหนครับแต่ละคนนะครับสิ่งที่เขาต้องการนะครับก็ไม่เหมือนกันครับเตียวสงนะครับเป็นคนที่ต้องการได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีนะครับบางคนเนี่ยครับเขาไม่ได้มาสนใจเรื่องนี้ครับบางคนเนี่ยครับเขาขอพูดยังไงก็ได้ครับก็คือว่าเน้นผลประโยชน์เป็นหลักครับฉะนั้นวิธีการพูดนะครับที่ดีนะครับก็คือการพูดดีกับคนอื่นให้มากที่สุดครับก็คือมีมิตรมากกว่าศัตรูครับฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าเราจะเจอคนแบบไหนนะครับเราต้องพูดดีกับทุกคนครับพูดให้ความสำคัญเขาหน่อยครับรักษาน้ำใจเขาหน่อยครับมนุษย์ก็เป็นอย่างนี้แหละครับทุกท่านและเพื่อนๆนะครับจะเป็นคนที่ถูกรักแน่นอนครับแล้วก็มีเพื่อนฝูงมากมายนะครับนี่ก็คือบทเรียนของวันนี้ครับอีกเคสนึงครับก็คือการพูดครับในสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับขงเบ้งนะครับรู้นะครับว่าต้องพูดยังไงนะครับกับจิวยี่นะครับเพื่อให้พันธมิตรของซุนเล่านะครับได้เกิดขึ้นนะครับถ้าไปบอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยอ่อนแอมากเลยนะช่วยฉันหน่อยเดี๋ยวฉันไม่ไหวแล้วใครมันจะช่วยล่ะครับแต่ถ้าไปพูดด้วยโยโยโมโหนะครับไปเติมไฟนะครับไปเติมเชื้อไฟเนี่ยครับไปปลุกปั่นนะครับถ้าอีกฝ่ายนะครับเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีนะครับเขาเนี่ยครับจะช่วยเหลือเราทันทีนะครับเพื่อกอบกู้หน้าตัวเองนะครับเนี่ยคือการใช้นะครับการพูดในแต่ละสถานการณ์นะครับเพื่อนๆไปปรับใช้ในชีวิตนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเบื่อแล้ว